ลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กันด้วยนะคะ Very good.
อ่าสวัสดีครับ มาพบกับผมอีกเช่นเคยนะครับสำหรับวันนี้วันอาทิตย์วันหยุด วันนี้ผมก็ เดี๋ยวนำเพื่อนเข้ามาก่อน
สวัสดีครับผมเสี่ยชัชสายเปย์หรือธนสิทธิ์สุขเกตนะครับ ตอนนี้อายุหกสิบปีนะครับ อาชีพเป็นหลักก็คือค้าขายหน่อกล้วยนะครับที่เป็นกระแสของเสี่ยชัชที่เป็นกระโดดเกาะรถแล้วก็โอนเงินให้ผู้หญิงบ่อยครั้งแล้วก็โอนไวด้วยนะครับ โดนเขาหลอกให้โอนเงินนะโอนแล้วรวมๆมากสุดอะ ล้านล้านห้าต่อหนึ่งคนนี่เป็นที่มาของเสี่ยชัชสายเปย์ คือเป็นคนที่ซื่อแล้วก็ตรงทุกวันนี้ก็มีให้โอนแต่ว่าไม่ได้โอนเยอะร้อยสองร้อยแล้วก็โอนให้ได้มากกว่านั้นก็คือเราไม่โอนแล้วเดี๋ยวจะว่าเราเป็นคนโง่
ซาโตชิ
คือบอกตรงๆไม่ได้ว่าโอนให้แค่ผู้หญิงนะผู้ชายก็โอนให้คนแก่ก็มีโอนให้ส่วนมากจะมาจากในแชทก็จะมีคนเข้าโทรมาร้องไห้ขอเงินวิดีโอคอลก็มี
อ้าว ใครเอ่ยเข้ามาแล้วก็
ขอยืมมั่งไม่มีเงินกินข้าวมั่งป่วยมั่งลักษณะว่าจะมาเที่ยวหาก็มีแต่สุดท้ายก็ค่ารถหนูเล่ารู้สึกว่าจะพับรักไม่มีคนมาจริงใจกับเราสักทีเลย
ให้แชร์พวกของคุณนะแรกๆแชร์
อายุถ้าขนาดนี้แล้ว โอ้โหแย่จริงๆเลยทุกวันนี้ที่โอนให้เนี่ยก็คือหวังว่าเขาจะจริงใจกับเราเขาจะมารักเราจะใช้ชีวิตอยู่กับเรา
ถ้ามีใครสนใจก็บอกว่าให้เขาเข้ามาดูเนาะ
จริงๆอะที่โอนให้ก็ไม่รวยนะแต่พอมีพอกินก็ทำงานขุดหน่อกล้วยจะเป็นคนขุดเองให้ลูกน้องแบกวันน่ะเป็นพันหน่อตากแดดทั้งวันขุดหน่อทุกวันน่ะแข็งแรงเตะปี๊บดัง
ถ้าเขาอยากอยากทราบข้อมูลเขาก็จะเข้ามาแต่ถ้าเกิดเขาไม่อยากทราบข้อมูลก็ปล่อยเขาครับ
ห้องผมก็ไม่ได้รวยหรูหราอะไรนะก็คือเป็นห้องเล็กๆแต่มันหรูมากแอร์มันเย็นฉ่ำเลยนะ ตอนนี้มันอยู่คนเดียวก็เลยไม่ได้คิดอะไรมากแต่ถ้าพอมีแฟนแล้วเดี๋ยวจะสร้างให้ใหญ่ๆ จะได้ไม่น้อยหน้าเขา
แล้วแต่ความสะดวกของเขาครับก็อาจจะจะยังไม่สะดวกก็ได้ เห็นเห็นแล้วไม่เป็นไร
คนที่จะมาอยู่ไม่คิดว่าจะให้มาลำบากขุดหน่อก็คือจะดูแลให้ดีอยู่กับบ้านแล้วก็เอาเงินก็ให้ใช้เพียงขอให้รู้ใจกลับมาค่ำคืนก็เสี่ยชัชก็อาจจะเป็นคนอาจจะอารมณ์สูงนิดนึงจะอารมณ์สูงนิด
ก็ต้องคอยดูแลแล้วเพราะเราเป็นผู้ดูแล
เพราะว่ามันต้องถ่ายเทฮอร์โมนเอาตรงๆก็ไม่อายแล้วนะวันละสองสามดอก อันนี้เรื่องจริง
สองวันมานี้พี่ก็อัดคลิปใหญ่ อัดคลิปอย่างเดียวเลย
ฝากถึงสาวๆที่ยังเปิดไฟอยู่เบื่อแล้วคนเรียกเสี่ยชัชสายเปย์อยากให้หนูๆเรียกที่รักมากกว่าอย่าเพิ่งปิดไฟกันนะจ๊ะจุ๊บจุ๊บ
ก็ร่วมด้วยช่วยกันสู้ๆไปด้วยกันนะครับ
ว่าไม่ทันขาดทำจะให้โอนตังไปหาหมออีก
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กันด้วยนะคะ Very good.